ได้ละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอินค่ะ
สวัสดีค่ะ
มินค่ะ
โมสนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มา Work and Travel แล้วก็ถึงด้วยสวัสดิภาพแล้วค่ะ ที่นิวเจอร์ซีย์เมืองลองบรันช์ค่ะ
ค่ะเรามาทำงานที่ดังกินโดนัทซึ่งก็ไม่ทำด้วยกันนะคะคือทำแยกกันคนละสาขาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ
ดีมาก ๆ อยู่ริมทะเล
อากาศหนาวค่ะระดับความสุขตอนนี้อยู่ที่ระดับ แปด แล้วค่ะ แปด
ระดับเจ็ดค่ะ
มินอะ
เพราะยังไม่เห็นผู้ชายบนชายหาดค่ะ ต้องรอถึง summer ค่ะ
อ่า ตอนนี้ยังเป็นหน้าหนาวอยู่นะคะ แต่ว่านายจ้างบอกว่าอีกประมาณใกล้ช่วง summer แล้วค่ะ ซึ่งมันจะยุ่งมากๆ ก็โชว์ไหม
โอเค
อ่ะโชว์โชว์เดี๋ยวให้อินพาไปดูบ้านแล้วก็ไปดูทะเลกัน
ไปดู อ่ะ
โอเค
โอเค มาดูบ้านกันนะคะ บ้านเนี้ยจะอยู่ตรงด้านหลังเลยนะคะ จะเป็นที่สีส้มๆด้านหลังค่ะ ก็ไม่ไกลจากชายหาดมากนะคะ อ่า
ส่วนนี้ก็จะเป็นทะเลซึ่งถ้าเราตื่นมาจากที่พักแล้วก็มองปุ๊บก็จะเห็น
เดินมาก็ถึง
เห็นเลยมันเป็นวิวที่มาจากที่พักค่ะ
นี่
ด้านนี้คือติดทะเลแต่อีกด้านหนึ่งจะเป็นเหมือนกับในเมือง
ocean
เดินตรงไปก็จะเป็นแบบในเมืองในเมือง ก็ดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาวิ่งกันน้ำหนักคงจะไม่ขึ้นมากหรือเปล่าไม่รู้ โอเคก็
<laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณวรเทคนะคะ ที่ส่งพวกเรามาที่นี่ค่ะ
ก็ขอบคุณที่ส่งมาที่นี่ก็ส่งปรารถนาบินแลนด์ที่อยู่ติดชายหาดจริงๆนะคะ ก็คือถ้าจะได้เห็นซิกแพคเมื่อไหร่ก็คือเดี๋ยวจะอัดวิดีโอให้ดูค่ะ
ค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
อินด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย